ผมอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตบางอย่างของผมกับคุณ เพื่อช่วยให้คุณได้เข้าใจตัวตนของผมในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้น เมื่อผมก้าวเข้าสู่วัย สี่สิบ ปี ผมได้มองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ผ่านมา ในช่วงอายุ ยี่สิบ และ สามสิบ ปี และถามตัวเองว่าทั้งหมดนั้นมันหายไปไหนหมด ชีวิตของผมเปลี่ยนไปมากเหลือเกิน เวลาได้ล่วงเลย หายไปไหนหมดแล้วนะ ในช่วงอายุนั้น คุณจะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีวันพ่ายแพ้ คุณคิดว่าคุณสามารถทำได้ทุกอย่าง เมื่อตอนอายุ ยี่สิบ คุณดื่มอย่างเต็มที่ ทำงานอย่างเต็มที่ เล่นอย่างเต็มที่ และเช้าวันรุ่งขึ้น คุณก็ยังสามารถตื่นไปทำงานได้ตามปกติ นั่นคือชีวิตของคุณในตอนนั้น คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ตอนนั้นผมยังเป็นโสด ผมก็มีความสัมพันธ์กับผู้คนบ้าง แต่ไม่มีอะไรที่จริงจัง หรือยืนยาวจริงๆ เรื่องราวความรักในตอนนั้นเนี่ย มันมีทั้งช่วงที่รุ่งโรจน์และช่วงที่ตกต่ำไม่แน่นอน คุณมักจะวางแผนอนาคตในลักษณะที่ว่า ฉันจะทำสิ่งนี้ ฉันอยากจะมีสิ่งนั้น แล้วทันใดนั้นคุณก็มองย้อนกลับมา และตระหนักว่าตัวเองได้แตะเกณฑ์อายุ สี่สิบ ปีเข้าแล้ว และต้องถามตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น เวลามันผ่านพ้นไปก่อนที่คุณจะทันได้รู้ตัวเสียอีก นี่คือช่วงเวลาที่คุณเริ่มตระหนักได้ว่าเวลาไม่ใช่ สิ่งไม่มีวันหมดสิ้น ทุกวินาทีทุกนาทีที่ผ่านไป เราจะไม่มีวันได้ มันกลับคืนมาอีกเลย เมื่อผมหวนระลึกถึงช่วงเวลาเหล่านั้นน่ะ ผมเห็นว่าตัวเองได้สูญเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไร้สาระหรือเรื่องของวัตถุมากเกินไป เช่น รถคันใหม่ ซึ่งในกรณีของผมมันคือรถมือสองที่เพิ่งซื้อมาใหม่ ผมได้เสียเวลาไปกับการทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่ผมรักและคนที่ผมเป็นห่วง หรือการโต้เถียงกันในที่ทำงาน เพียงเพื่อพยายามไล่ตามการเลื่อนตำแหน่งที่แท้จริง แล้วมันแทบไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไรให้กับชีวิตของผมเลย คุณจะเริ่มถามตัวเองว่าสิ่งเหล่านั้นมันคุ้มค่าจริงไหม หลังจากแตะเกณฑ์อายุ สี่สิบ สุขภาพของผมก็ประสบกับวิกฤตครั้งใหญ่ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ผมจึงตระหนักได้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิต ช่วงเวลานั้นได้ช่วยให้ผมก้าวมาสู่ระยะนี้ ซึ่งเป็นที่ที่ผมรู้สึกว่าตัวผมเองดีขึ้นมาก ผมตระหนักว่ากองทุนเวลาในอนาคตของผมไม่ได้ยาวนานอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นผมจึงอยากสนุกกับมันให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงจงเริ่มเสียเดี๋ยวนี้ เพราะวันพรุ่งนี้อาจจะไม่มีวันมาถึงเลยก็ได้ สิ่งสำคัญทั้งหมดคือวิธีที่เราเลือกใช้ชีวิต สำหรับวันนี้ในขณะนี้และในเวลานี้ ในกระบวนการตามหาความสุข ดูเหมือนเรามักจะมัวแต่ไล่ตามสิ่งที่ไม่ได้สำคัญจริงๆ ผมคิดว่านั่นเป็นเพียงประสบการณ์ของวัยหนุ่มสาว และความคึกคักของชีวิตที่ทำให้คุณอยากจะเอาชนะหรือพิชิตทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีพลังงานล้นเหลือ แต่พวกเรากลับมีแนวโน้มที่จะมองหาความสุขผิดที่ผิดทาง เรายึดติดอยู่กับงานที่เป็นพิษที่ทำให้เราไม่มีความสุข เพียงเพราะเราตกอยู่ในสถานการณ์ทางการเงิน ที่ทำให้เราหวาดกลัวเกินกว่าจะกล้าเปลี่ยนแปลง แม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงวัย ยี่สิบ ผมเคยมีความรักมาบ้าง ความสัมพันธ์เหล่านั้นเคยสำคัญมากในตอนนั้น แต่คนเราจะเปลี่ยนไปและต้องเดินหน้าต่อ ในทางหนึ่งนั่นคือสิ่งที่ดี ผมเคยมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในความสัมพันธ์เหล่านั้น แต่พวกเราก็เติบโตขึ้นและแยกออกจากกัน คุณมีช่วงเวลาของชีวิตที่แตกต่างกัน และมีเป้าหมายที่แตกต่างไปจากคู่ชีวิตของคุณ เรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับได้และโอเคมาก มันเคยเป็นเรื่องที่วิเศษมากในตอนที่มันยังคงอยู่ แต่พวกเราก็ได้เดินหน้าต่อและไม่หวาดกลัวต่อการต้องเลิกราหรือแยกทางกัน อย่าจำยอมหากคุณไม่เห็นความสุขในนั้น จงพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา เพราะผมมั่นใจว่าอีกฝ่ายก็คงกำลังรู้สึกเช่นเดียวกันในสถานการณ์นั้นๆ จนกระทั่งเมื่อชีวิตมาถึงจุดต่ำสุดในวัย สี่สิบ ผมถึงได้ตระหนักว่าทุกสิ่งที่ผมเคยให้ความสำคัญนั้น ปรากฏว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมคือครอบครัว และผมได้เรียนรู้วิธีการที่จะใช้ชีวิตให้มีสุขภาพดีขึ้น ผมต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมมาก เพราะรูปแบบการใช้ชีวิตและนิสัยที่ผมรักษาไว้ตลอดช่วงวัย สองสิบ สามสิบ และ สี่สิบ ได้ทำลายส่วนหนึ่งของร่างกายผม ซึ่งเป็นความเสียหายที่ไม่มีวันฟื้นฟูให้กลับมาเหมือนเดิมได้ ผมต้องละทิ้งนิสัยเหล่านั้น และผมต้องการเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจครั้งใหญ่ในชีวิตเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมหวังว่าสิ่งนี้จะช่วยคุณได้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องผ่านประสบการณ์ที่เจ็บปวดเหล่านั้นด้วยตัวเอง จงตื่นรู้และพยายามค้นหาสิ่งที่สำคัญกับคุณจริงๆ สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ผมมีเพื่อนที่อยู่ในวัยเดียวกับผม หรือแม้แต่คนที่แก่กว่า พวกเขายังคงบริโภคมากเกินไป พวกเขาไม่สามารถควบคุมหรือยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ เพราะนั่นคือวิธีที่พวกเขาใช้หาความสุข นั่นก็คือการบริโภค เพียงเพื่อที่จะครอบครองสิ่งต่างๆ ทุกอย่าง หลังจากนั้นพวกเขาก็มองมาที่ชีวิตอันเงียบสงบของเรา และเห็นว่าเรามีความสุขเพียงใด พวกเราไม่ต้องทนรับความกดดันในแบบที่ว่า โอ้ ฉันมีบ้านหลังใหญ่ ฉันต้องติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย ฉันต้องมีแม่กุญแจที่ดียิ่งขึ้น ความเครียดทั้งหมดนั้นมาพร้อมกับการบริโภคนิยม สำหรับพวกเราทุกอย่างมันเรียบง่ายแค่การพักผ่อนเท่านั้นเอง ไม่เป็นไรเลย พวกเราไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นเลย จงเรียนรู้ที่จะชื่นชมสิ่งธรรมดาในชีวิต สิ่งที่เรียบง่ายอย่างการเดินเล่นท่ามกลางธรรมชาติ การได้อยู่กลางแจ้งท่ามกลางอากาศบริสุทธิ์ คุณไม่จำเป็นต้องเร่งรีบอยู่ตลอดเวลาก็ได้ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ คือจงใช้ชีวิตให้ช้าลง ใช้ชีวิตให้ช้าลงเพื่อที่จะรักในการเดินทาง และรักช่วงเวลาที่คุณกำลังมีอยู่ในตอนนี้ เพราะว่ามันไม่มีจุดหมายปลายทางใดๆทั้งสิ้น จุดหมายปลายทางสุดท้ายก็แค่หลุมหนึ่งใต้พื้นดินเท่านั้นเอง อีกประเด็นหนึ่งคือความกลัวต่อความล้มเหลว ผมได้พลาดโอกาสมากมายในชีวิตเพราะหวาดกลัวเกินไป และปล่อยให้ความกลัวเหล่านั้นเข้ามาบงการชีวิต ความกลัวต่อความล้มเหลว มีบทบาทสำคัญในการฉุดรั้งคุณไว้ มันทำให้คุณพูดว่าโอ้ไม่ ฉันจะไม่ทำตอนนี้หรอก ฉันจะทำวันพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้า ฉันจำเป็นต้องคิดทบทวนเพิ่มเติมอีกนิด พวกเราเก่งมากในการหยิบยกคำพูดมาอ้าง เพื่อเลื่อนทุกอย่างออกไป แต่วันพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้าอาจจะไม่มีวันมาถึงเลยก็ได้ แล้วคุณก็ตระหนักว่าคุณได้พลาดโอกาสนั้นไปแล้ว หรือคนคนนั้นได้จากไปหรือเสียชีวิตไปแล้ว ในวัยนี้พวกเราเผชิญกับการสูญเสียคนที่รักมากกว่า ในช่วงวัย ยี่สิบ หรือ สามสิบ ตั้งแต่พ่อแม่ลูกพี่ลูกน้องไปจนถึงพี่น้องแท้ๆ พวกเรามีแนวโน้มเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ง่ายขึ้น และความตายก็ปรากฏอยู่รอบตัวเรามากกว่าตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เรารักและห่วงใย อย่าปล่อยให้ความพยาบาทหรือความเกลียดชังมาขวางทางเดินของคุณ จงก้าวออกมาและกล่าวคำทักทายกันอีกครั้ง จงกลับมาเชื่อมต่อกันใหม่ หากสิ่งนั้นสำคัญกับคุณ เพราะคุณจะเสียใจหากคุณไม่ทำมันในตอนนี้ เมื่อคุณพร้อมที่จะก้าวกระโดด เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ในชีวิตในวัยนี้ จะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเพื่อผลักดันคุณหรอกนะ คุณต้องเป็นคนตัดสินใจเลือกด้วยตัวเอง คุณต้องเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง คุณไม่สามารถคาดหวังให้ใครมาทำสิ่งนั้นแทนคุณได้ ไม่มีใครทำแบบนั้นให้หรอก นั่นคือการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณเอง เหมือนที่ผมได้ทำกับช่อง YouTube นี้ ผมเลือกที่จะทำมันเอง ผมต้องตัดสินใจลงมือทำ แม้ว่าผมจะหวาดกลัวอย่างมากกับการที่ต้องพูดกับผู้คน พูดหน้ากล้องและแบ่งปันประสบการณ์ รวมถึงความรู้สึกส่วนตัวของตัวเอง แต่ผมก็ทำมันได้แล้ว และมันรู้สึกวิเศษมากจริงๆ ผมได้รับพลังงานมากมายจากการทำสิ่งนั้น กลับมาที่เรื่องของความสัมพันธ์ ผมได้กลับไปรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับผู้คนที่ผมไม่ได้เจอ หรือไม่ได้ยินข่าวคราวเลยตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา นั่นเป็นสิ่งที่วิเศษและมีความสุขอย่างยิ่ง กับการที่มีความสามารถในการเชื่อมต่อกลับไปยังส่วนหนึ่งของชีวิตตัวเองอีกครั้งหนึ่ง สำหรับผมชีวิตในส่วนนั้นอยู่ที่เชียงใหม่ การได้รับส่วนหนึ่งของชีวิตกลับมา และได้ใช้ชีวิตอยู่กับความทรงจำเหล่านั้น ร่วมกับคนที่ผมเคยผูกพัน ช่วยผมเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นว่า แท้จริงแล้วผมคือใคร ดังนั้นอย่าเพิ่งล้มเลิกหรือละทิ้งความสัมพันธ์ใดๆไป หากคุณกำลังคิดถึงคนที่ไม่เจอกันนานแล้ว จงเป็นฝ่ายเริ่มต้นทำสิ่งนั้นก่อนเลย อย่ารอให้เขาเป็นฝ่ายทำก่อน เพราะบางทีเขาอาจจะไม่ทำมันเลยก็ได้ จงเป็นฝ่ายเริ่มต้นนะครับ การครุ่นคิดทบทวนถึงชีวิตคือเส้นทางที่นำไปสู่การพัฒนาตนเอง พวกเราใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงวัย สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ และ สี่สิบ ไปกับการใช้ชีวิตและการบริโภคเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ตอนนี้เมื่ออยู่ในระยะนี้ของชีวิต ถึงเวลาแล้วที่จะต้องครุ่นคิดและทบทวน นี่คือเวลาที่จิตวิญญาณหรือความสรัทธาของคุณจะเติบโตและเข้มแข็งขึ้น สำหรับผมมันคือสถานที่ที่ดีจริงๆ ความพยายามในการพัฒนาตนเองที่ผมกำลังทำอยู่ รวมถึงวิดีโอต่างๆ ที่ผมแบ่งปันกำลังช่วยให้ผมได้มองย้อนกลับมาที่ตัวผมเอง ผมหวังว่าการสะท้อนตัวตนนั้นจะช่วยให้ใครบางคนได้กลับเข้าสู่ภายใน และครุ่นคิดถึงชีวิตของพวกเขา ช่วยให้เขาก้าวเข้าสู่ช่วงวัยชราได้อย่างนุ่มนวลและสงบสุขยิ่งขึ้น คุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเลย คุณสามารถเดินทอดน่องเข้าสู่วัยปัจฉิมวัยได้อย่าง ช้าๆและสบายๆ ค่อยเป็นค่อยไป จงใช้ชีวิตให้ช้าลงอย่างที่ผมบอก ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายขึ้น สนุกกับมันและหยุดกังวลกับทุกอย่างได้แล้ว ผมคิดว่ายิ่งอายุมากขึ้น คุณจะยิ่งเรียนรู้วิธีการที่จะกังวลให้น้อยลง อย่างน้อยผมก็รู้สึกอย่างนั้น ผมมีปัญหาด้านสุขภาพ แต่ผมไม่ปล่อยให้มันมาควบคุมชีวิตของผม ผมต่างหากที่เป็นคนควบคุมมัน ผมต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แต่ผมไม่ปล่อยให้เรื่องนั้นทำให้ผมท้อถอยหรือหมดกำลังใจ แน่นอนว่ามีบางครั้งที่ผมรู้สึกเศร้า รู้สึกหดหู่และซึมเศร้า แต่ผมก็พยายามพยุงตัวเองขึ้นมาและเติบโตต่อไปให้ได้ การอยู่คนเดียว ในบางครั้งไม่ใช่เรื่องแย่เลย เพราะมันให้เวลาคุณได้ใคร่ครวญตัวเอง หรือแม้กระทั่งการฝึกทำสมาธิ ชีวิตไม่มีโอกาส ครั้งที่สองไม่มีปุ่มย้อนกลับ ไม่มีเรื่องที่ว่าขอเริ่มทำใหม่อีกครั้ง ด้วยวิดีโอนี้ผมสามารถย้อนกลับไปและถ่ายทำใหม่ได้ และชีวิตของผมก็ถูกบันทึกไว้ในวิดีโอไปชั่วนิรันดรบน YouTube แต่ชีวิตจริงนั้นกำลังดำเนินเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ อย่าลืมเรื่องนั้นเด็ดขาดนะครับ จงรักและยอมให้ตัวเองถูกรักโดยผู้อื่น อย่าเสียเวลาไปกับความกลัว หรือสิ่งที่ไม่ได้มีความสำคัญเลย จงมีความเมตตา ได้โปรดเมตตาต่อกันและกันนะครับ คุณมีเพียงชีวิตเดียวเท่านั้น ดังนั้นจงใช้มันให้สนุกและคุ้มค่าที่สุด หากคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดกดปุ่มถูกใจให้ผมด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ